สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาส่องคอมเมนต์จากแฟนคลับที่ใช้ชื่อ Jomark Magbanua บนแพลตฟอร์ม YouTube ที่ได้พูดถึง Lisa Blackpink เกี่ยวกับการเต้น เหตุผลที่ทำให้ลิซ่าต่างจากคนอื่นไว้ดีมากๆ ซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟัง เขาจะว่าอย่างไรบ้างมาดูกัน ในฐานะที่ฉันเป็นนักเต้น นี่คือเหตุผลที่ฉันคิดว่าลิซ่าแตกต่างจากนักเต้นคนอื่นๆ เธอไม่หักโหมกับขั้นตอนต่างๆ เธอไม่ได้พยายามบังคับวิธีการเต้น เธอเพียงแค่ดื่มด่ำไปกับเสียงดนตรี สูดทุกอณูให้เป็นจังหวะของเธอ ฉันสัมผัสได้ถึงจังหวะทุกการเคลื่อนไหว ใช้การออกแบบท่าเต้นในลักษณะที่ผ่อนคลาย แต่มีรายละเอียดยิบย่อย โดยที่รายละเอียดนั้นไม่ทำให้ขั้นตอนไหนดูไม่มั่นใจ คุณรู้ไหมว่าบางครั้งเราเห็นนักเต้นสงสัยในท่าเต้น หรือการเคลื่อนไหวของพวกเขา ว่าพวกเขาทำถูกต้องหรือไม่ หรือเหมือนกับว่าพวกเขากำลังตั้งคำถามกับตัวเองว่า พวกเขาลืมที่จะจดจำท่าหรือเปล่า แต่ลิซ่า เธอทำให้มันดูสง่างาม เหมือนหงส์ที่เคลื่อนไหวได้อย่างราบรื่นในน้ำ นั่นเป็นเหตุผลที่ดีมากที่ได้จ้องมองเธอ ในขณะที่เธอเต้นรำ เพราะคุณจะไม่สับสนกับขั้นตอนที่เธอทำ คุณในฐานะผู้ชมสามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน และสามารถเข้าใจท่าเต้นได้ และเนื่องจากเธอแสดงออกตามขั้นตอนด้วยอารมณ์ที่มากด้วยความสนุกสนาน รอยยิ้มที่เซ็กซี่ของเธอไปจนถึงความดุดันอย่างแท้จริง และสิ่งนั้นนั่นแหละ ท่าทางที่บอกว่าฉันไม่แคร์ว่าคุณจะคิดอะไร เห็นไหม นักเต้นหลายคนไม่สนใจปัจจัยนี้ในการเต้น การแสดงออกทางสีหน้า และการสบตาผู้ชม ทั้งคู่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการเต้น เพราะนั่นช่วยให้ผู้ชมเห็นและรู้สึกว่าคุณรักสิ่งที่คุณกำลังทำบนเวทีจริงๆ ซึ่งทำให้พวกเขาตกหลุมรักคุณมากยิ่งขึ้น เหมือนตอนแบบที่เรารู้สึกกับลิซ่า แถมทุกครั้งที่มีคู่เต้น เธอก็สื่อสารกับพวกเขาอย่างแท้จริง คุณเคยเห็นการเปิดตัว street dance ในงานกาโยแดจอน 2016 หรือไม่ เธอและนักเต้น เมื่อเธอยิ้มให้เขา ทั้งหมดนั่นไม่ใช่ความเจ้าชู้ นั่นเรียกว่าการสร้างเคมี เพื่อให้คู่เต้นรู้สึกสบายใจซึ่งกันและกัน ทำให้การเต้นรำดูน่าหลงไหล เช่นเดียวกันกับคลิปนี้ สังเกตวิธีที่เธอทำให้เพื่อนนักเต้น มีส่วนร่วมและรู้สึกสบายใจ ที่มันทำให้ลิซ่าสวยขึ้นไปอีกระดับ วิธีที่เธอยิ้มให้พวกเขา มองหรือเหลือบตามองพวกเขา เพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาสนุกกับเธอมากที่สุด เธอเพียงแค่ Amazing Wow ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ไม่มีใครสามารถเฉียดเธอได้ และใช่ ลลิสามโนบาลคือราชินี และนี่ค่ะก็เป็นความเห็นจากคุณ Jomark Magbanua แอดก็ขอขอบคุณการแปลจากแอดลิซ่าโซลาลิสด้วยนะคะ ส่วนเพื่อนๆได้ฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร หรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลย อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่องปากแดงค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ